สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวกรจิตวิญญาณอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะ น่าสนใจแล้วก็น่าสนุก ความจริงก็น่าสนุกทุกคลิปแหละ ตามที่พาดหัวไปเลยคือ คุณเกิดมาทำไมในโลกใบนี้ และไม่ใช่คำว่าคุณเกิดมาทำไมด้วยนะ ผมใช้หัวข้อหรือว่า thumbnail เนี่ยใช้คำว่าคุณเลือกเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไร ผมใช้คำว่าเลือกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณถูกใครส่งมานะ คุณเลือกลงมาเอง โอเค แต่ก่อนจะไปต้องขอบอกก่อนว่าคลิปของผมหลังจากนี้ทุกคลิป จะไม่ใช่การอธิบายเชิงลึกในแก่นแท้ของ Creation ในเรื่องโครงสร้างของโลกความเป็นจริงในเรื่องของหลัก Metaphysics หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคลิปเหล่านั้นผมทำ playlist และทำ บทสรุปไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูใน playlist ที่ช่องได้ชื่อว่า Metaphysics Core of Principle หรือแก่นแท้ของ Creation นั่นแหละ แก่นแท้ของอภิปรัชญา ถ้าใครที่แบบดูคลิปที่แบบเป็น ที่มันไม่ได้อยู่ใน playlist นั้นน่ะ อันนั้นน่ะคือจะไม่ใช่รากอะนะ คือผมมาวางแผนไว้คือใน playlist นั้นคือราก แล้วก็คลิปหลังจากใน playlist นั้นน่ะคือจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับพวกกิ่งก้านใบและเป็นสิ่งที่ต่อยอด แล้วก็ สิ่งที่สร้างเสริมเสริมสร้างมาจาก ไอ้เจ้าแก่นแท้พวกนั้นก็คือสิ่งสมมุติทั้งหลายนั่นแหละ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ดูคลิปเหล่านี้ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูใน playlist นั้นได้ ผมก็ทำไว้ให้หมดแล้วเนาะ แล้วก็มีพี่ๆหลายท่านที่ดูวิดีโอช่องผมแล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe เนาะ ก็ รบกวนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกด sub กดไลค์ คอมเมนต์ถามอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมก็ไปตอบเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของ คลิปในวันนี้กันดีกว่า ทำไมผมถึงบอกว่าคุณเลือกลงมา แทนที่จะบอกว่าคุณเกิดขึ้นมาเองแบบอยู่ดีก็เด้งปึ้งขึ้นมา อยู่ดีก็เหมือนโดนใครบังคับ ถูกใครส่งมาทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพราะว่าคุณเป็นคนเลือกมาเองจริงๆ แต่ผมเข้าใจแหละ คุณก็อาจจะสงสัยว่ามึงจะบ้าเหรอ ถ้าชีวิตแม่งทรมานทรหด โหดร้ายขนาดนี้ กูจะเลือกลงมาทำบ้าอะไร นึกออกปะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้จิตมนุษย์ในการพูด และคือการที่ใช้จิตมนุษย์หรือ physical mind ในการหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงเกิดขึ้นมา แต่ถ้าคุณลองนึกดูดีๆ ถ้าเกิดว่าคุณลองใช้จิตวิญญาณของตัวเอง ในการถามคำถามนี้ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคำตอบมันคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นผมว่าผมต้องเริ่มจากเรื่องนี้ก่อน คือ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างคืออะไร จะอธิบายไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแก่นแท้ Creation อยู่แล้วก็คือ จุดเริ่มต้นคือเราทุกคน เราทุกสิ่ง เราทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน คือสิ่งที่เรียกว่าเจ้า Prime Radiant หรืออนุภาคเพียงหนึ่งเดียวที่มีอยู่ในการดำรงอยู่ทั้งหมด เจ้าอนุภาคนี้มีทุกอย่าง องค์ความรู้ พลังงานอันไร้ขีดจำกัด มันมีทุกอย่างที่คุณสามารถจะจินตนาการถึงได้ แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่มี แต่มันก็มี แต่มันแค่ยังไม่มี อันนี้พูดเชิงที่เวลาเป็นเส้นตรงมีอดีตปัจจุบันอนาคตนะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพ แต่ความจริงทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นแหละ เจ้าอนุภาคนี้ มันมีสิ่งเดียวที่มันยังไม่มี คือการมีประสบการณ์ถึงการเป็นตัวเอง เพราะว่าอะไรผมบอกแล้วว่ามันเป็นอนุภาคเดียวที่มีอยู่ในการดำรงอยู่ เพราะฉะนั้น ถามว่ามันรู้จักตัวเองไหมว่ามันคืออะไร มันรู้ว่ามันเป็นทั้งแสงสว่าง เป็นความรักไร้เงื่อนไข เป็นองค์ความรู้ที่ไม่มีขีดจำกัด แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีคือประสบการณ์ถึงการเป็นตัวเอง แล้วมันต่างกันยังไงไอการรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกับการมีประสบการณ์ถึงการเป็นอะไรอ่ะ ลองนึกภาพว่าคุณอยากจะกิน สมมติคุณชอบกินขนมปัง คุณชอบกินขนมปังมาก และผมก็บอกคุณว่า อ้าว ผมให้ความสามารถคุณในการที่คุณสามารถอิ่มขนมปังได้เลย แต่คุณไม่ต้องกินนะ แต่คุณอิ่มมันได้เลย จะอิ่มมันกี่ชิ้นก็ได้ อิ่มมันกี่ร้อยกี่พันชิ้นตลอดชีวิตก็ได้ คุณจะเลือกแบบไหน ระหว่างอิ่มขนมปังไปเลย กับการได้กินขนมปังที่คุณชอบ แล้วค่อยอิ่มทีหลัง หรือเปรียบเทียบให้ง่ายกว่านั้น ถ้าคุณชอบกินไอ้ขนมปังเนี่ยมากอ่ะ คุณรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ถ้างั้นคุณก็ไม่ต้องกินมัน อย่างเงี้ยเหรอ เพราะคุณรู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง พอเก็ตปะ การมีประสบการณ์มันยิ่งใหญ่กว่าการแค่รู้ เพราะฉะนั้นเจ้า Prime Radius หรือเจ้าอนุภาคตั้งต้นน่ะ มันต้องการจะมีประสบการณ์ถึงการเป็นตัวเอง สิ่งที่มันทำคือมันเลยแตกตัว เลยสร้างสิ่งเปรียบเทียบขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อให้มันได้สามารถมองและสะท้อนกลับมาเห็นว่าแท้จริงแล้วมันเป็นใคร นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ที่ทำให้เกิดการแบ่งตัวครั้งนั้นขึ้นมา ที่ทำให้เกิดชีวิตมากมาย ให้เกิดสรรพสิ่งมากมายขึ้นมา เพื่อจะเป็นเวทีให้กับเจ้า Prime Radiant หรือเจ้าอนุภาคเพียงอนุภาคเดียวเท่านั้นที่ได้ลงมามีประสบการณ์ถึงการกลับไปรู้จักตัวเอง แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องบอกเพิ่มเติม คือเมื่อเรารู้เช่นนั้นแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากเพียงอนุภาคเดียว ที่เป็นแสงสว่างความรักไร้เงื่อนไข ลองคิดตาม common sense ง่ายๆ เพราะอะไรเขาถึงเป็นแสงสว่างและเป็นความรักไร้เงื่อนไข เพราะถ้าเขาเป็นความมืด เป็นความกลัว แล้วเขาไม่ใช่ความรักไร้เงื่อนไข แต่เขาเป็นความกลัวที่มีเงื่อนไข เขาจะยอมสร้างสิ่งอื่นๆขึ้นมาไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นแสงสว่างและเป็นความรักไร้เงื่อนไข เขาจะให้อะไรเกิดขึ้นก็ได้ เช่น เขายอมให้ความมืดเกิดขึ้น เขายอมให้ความกลัวเกิดขึ้น เขายอมให้ปีศาจให้คนไม่ดีเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะเขาไร้เงื่อนไข เก็ตใช่ปะเขาอยากให้ใครเกิดก็ได้ เขาอยากจะให้สิ่งไหนเกิดก็ได้ เพราะเขาไม่มีเงื่อนไข แต่กลับกัน ถ้าลองว่าจุดเริ่มต้นของเจ้า Prime Radiant หรือว่าเจ้าสิ่งตั้งต้นเนี่ย เป็นความกลัว เป็นความมืด เป็นความรักที่มีเงื่อนไขมากมาย ถ้าความกลัวมีอำนาจสูงสุดแบบนั้น คุณคิดว่าเขาจะยอมให้แสงสว่างเกิดขึ้นมาไหม คุณคิดว่าเงาจะยอมให้แสงเกิดขึ้นมาไหม ไม่มีทาง มีเพียงแสงเท่านั้นที่ยอมให้เงาเกิด คิดง่ายๆ คุณคิดว่าผู้ที่มีอำนาจ ที่กลัวจะเสียอำนาจตัวเองไปเหลือเกิน เขาจะยอมให้มีคนเกิดขึ้นมาแล้วลุกมาต่อต้านเขาไหม ไม่ แต่กลับกัน ผู้ที่มีอำนาจ แล้วก็มีเมตตา แล้วมีความรักไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง เขามักจะแบ่งปันอำนาจและแสงเหล่านั้นให้กับคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นธรรมชาติของแสงสว่างและความรัก นึกออกปะ เขาจะไม่ยึดติดกับอำนาจใดๆเลย เพราะเขาไม่ได้กลัวว่าเขาจะสูญเสียอำนาจไป นี่เลยเป็นคำตอบให้ทุกคนได้ว่า ทำไมสภาวะเริ่มต้น ทำไมอนุภาคเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างใน Creation ถึงเป็นแสงสว่างและเป็นความรักไร้เงื่อนไข เพราะมัน make sense แบบนี้ ความเป็นเหตุเป็นผลมันอยู่ตรงนี้ เนาะ คือมันต่างกัน ถ้าจุดเริ่มต้นเป็นความกลัวและความจำกัด Creation จะไม่สวยงามและไม่หลากหลายเท่านี้ เนาะ เพราะมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่อนุญาตให้ทุกอย่างอยู่ได้คือความรักไร้เงื่อนไขและแสงสว่างเท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะ ชีวิต จิต โลก สิ่งของ มนุษย์ต่างดาว ทุกอย่าง จุดเริ่มต้นคืออนุภาคอนุภาคเดียวที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วมันแปลว่าอะไร เมื่อไอ้เจ้าอนุภาคบ้านั่น มันเป็นแสงสว่างและเป็นความรักไร้เงื่อนไข แล้วคุณก็เกิดมาจากไอ้อนุภาคบ้านั่น มันแปลว่าคุณเองก็คือแสงสว่างและความรักไร้เงื่อนไขในแก่นแท้ของคุณ พอเข้าใจใช่ปะ เพียงแค่คุณนั้นถูกแบ่งตัวมาจากเจ้าอนุภาคนี้เท่านั้น ไอ้เจ้าการแบ่งตัวเราอาจจะรู้จักกันในชื่อของแบบ Big Bang อะไรเงี้ย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างของจักรวาลของเรานะ เพราะ Big Bang ก็มีอีกหลากหลายจักรวาลอีก อันนั้นเอาไว้ทีหลัง โอเค รู้เช่นนั้นแล้วได้อะไร คุณจะได้รู้แล้วไงว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่ถูกสร้างมาจากเจ้าอนุภาคนั้นอนุภาคเดียว เพื่ออะไร เพื่อที่มันจะได้มีประสบการณ์ถึงพลังในการสร้างสรรค์ของตัวเอง เพื่อจะกลับไปจดจำตัวเองว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่แสงสว่างและความรักไร้เงื่อนไข แปลว่าอะไร อิลูมินาติ ฝ่ายมืด ฝ่ายแสง มนุษย์ต่างดาว ทุกอย่างก็มาจากสิ่งเดียวกัน คือมาจากเจ้าแสงสว่างและความรักไร้เงื่อนไข ไม่มีอะไรต่างกันเลยต่างกันตรงที่แต่ละคนเลือกลงมามีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน แต่ละคนเลือกมามีบทบาทไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะได้ co-creation หรือร่วมด้วยช่วยกันสร้างประสบการณ์ เพื่อให้แต่ละคนได้สามารถมองและสะท้อนกลับไปมองตัวตนที่แท้จริง หรือการกลับไปสู่ตัวตนสูงสุดของแต่ละคน ไม่มีความมืด ไม่มีคนเลว ไม่มีคนนิสัยไม่ดี คุณจะรู้ไหมว่าคนนิสัยดีเป็นยังไง ไม่มีคนที่มาทำร้ายคุณ ไม่มีคนที่มาเคยว่าคุณด่าคุณ คุณจะรู้ไหมว่าแท้จริงแล้วคุณชอบอะไร ไม่มีการจำกัด ไม่มีการกดขี่ ไม่มีการทำร้าย คุณจะรู้ไหมว่าแท้จริงแล้วคุณสามารถเป็นสิ่งที่มีพลังงานสร้างสรรค์ได้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายเราเลย มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้ใช้มันในการที่มองกลับไปในตัวเองแล้วรู้ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร มันมีแค่นั้นเลย ทั้งหมดทั้งมวล ทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่นั้นเลย แต่บางครั้งในความที่เราไม่รู้ เราก็อาจจะฝังคิดและหลงลืมไปว่าแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายเราและเราติดอยู่ในกับดักกงกรรมกงเกวียนนี้ ซึ่งจะไม่สามารถหาทางออกไปได้ แต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่คำแรกต้นคลิปว่าคุณเลือกลงมาเอง แล้วคุณไม่มีทางที่คุณจะไม่ได้ออกไป เพียงแค่คุณตายคุณก็ได้ออกไปแล้ว แน่นอนว่าจิตสุดท้ายก็สำคัญ เพราะจิตสุดท้ายหลังจากคุณตาย คุณจะไปโผล่ที่นั่น แต่คุณจะไปโผล่ที่นั่นเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ก่อนที่คุณจะกลับไปเป็นตัวตนสูงสุดของคุณ พอคุณกลับไปเป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง คุณก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย เลือกใหม่ได้นี่หว่า แล้วคุณก็เลือกใหม่จากตรงนั้น แต่ด้วยความที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่า ใช้จิตมนุษย์คิดกับใช้จิตวิญญาณระดับใช้จิตระดับวิญญาณคิดมันต่างกัน ถ้าคุณใช้จิตมนุษย์คิด คุณตายไปคุณกลับไปเป็นตัวเลือกสูงสุดแล้ว คุณก็ต้องคิดว่ากูก็ไม่ลงมาเล่นแล้วแหละ แม่งโหดชิบเป่งในโลกอะไรวะ แต่ตอนที่คุณเป็นจิตวิญญาณ คุณจะรู้สึกว่าไอ้โลกกายภาพที่มันโหดร้ายเนี่ย มันเหมือนแค่หลับตา แบบกระพริบตาเดียว อู้ จบแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เพราะทุกอย่างมันไม่มีเวลา เก็ตใช่ปะ มันเหมือนกับแบบนี้ เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ ผู้หญิงที่คลอดลูก ผู้หญิงที่ท้องและคลอดลูก มันเจ็บปวดมาก ผมเป็นผู้ชาย ผมไม่รู้แต่ผมได้ยินว่ามันเจ็บปวดมาก ในการที่จะคลอดลูกสักคนหนึ่ง แต่แล้วทำไมผู้หญิงที่เจ็บปวดขนาดนั้น ถึงอยากจะคลอดลูกอีก ถึงอยากจะมีลูกคนที่สอง ลูกคนที่สาม ลูกคนที่สี่ เพราะว่าอะไร มันเหมือนกันเลย เหมือนกันกับคุณแม่คนนั้นที่ท้องอยู่เป็นแบบ เป็นจิตวิญญาณ แล้วการคลอดลูก เป็นเหมือนกับ การลงมาเล่นในโลกกายภาพ ใช่ มันเจ็บ มันรู้สึกแบบแป๊บ แต่มันแบบ เอ้ย อยากมีอีก อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับไปเป็นจิตวิญญาณแล้ว นั่นเลยคือสาเหตุที่ว่าทำไมส่วนใหญ่ ถ้าเรายังไม่บรรลุเป้าหมายในระดับวิญญาณ เราก็จะเลือกลงมาใหม่ แต่มันไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่กฎ เก็ตใช่ปะ มันเป็นการเลือกของวิญญาณของเราเอง เพียงแค่จิตมนุษย์ตอนนี้ มันอยู่คนละเลเวลในการคิดกับจิตวิญญาณของตัวเองเท่านั้นเอง เลยคิดต่างกัน แล้วเมื่อคุณรู้แล้วว่ามนุษย์ต่างดาว อิลูมินาติ มนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดฝ่ายแสง มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริงนะ มันมีอยู่จริง ก็อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่จริง ถูกสร้างจากเจ้า Prime Radiant ถูกสร้างจากเจ้าอนุภาคตั้งต้นนั้น มีอยู่จริงทั้งหมด เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็มาจากที่เดียวกัน มาจากแสงสว่างและความรักไร้เงื่อนไข เพราะฉะนั้นแก่นแท้ของทุกอย่างนั้นเป็นความดีงามและความรักไร้เงื่อนไขทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างเลย มันเป็นเพียงบทละครที่ลงมาเพื่อส่งเสริมการมีประสบการณ์ของกันและกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่ก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณอยากจะวางมัน คุณก็วางได้เลย เพราะมันไม่มีอะไร และยิ่งการที่คุณวางสิ่งเหล่านั้นได้ คุณจะเอาพลังทั้งหมดที่คุณเคยเสียให้ไปกับเรื่องเหล่านี้ กลับมาที่ตัวคุณ และนั่นแหละคือเวลาที่คุณจะได้มีความสุขกับการเล่นในโลกสมมตินี้อย่างแท้จริง โอเค แล้วทำไมต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากไอ้เจ้า Prime Radiant ผมจะพูดเป็นร้อยรอบอะไอ้เรื่องเนี้ย ผมพูดบ่อยมาก ซึ่งนั่นแหละมันคือสาเหตุที่คลิปผมมันจะพูดวนไปวนมาซ้ำๆ เพราะว่า ก็ความจริงมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่เนี้ย พูดอีกร้อยรอบมันก็กลับไปแก่นเดิม กลับไปแก่นเดิม นึกออกปะ แค่ไปสู่สิ่งสมมุติไหนเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายก็กลับไปแก่นเดิม แต่ก็นั่นแหละ ก็ทำไปเพราะว่าหลายๆคลิปก็จะเข้าถึงคนดูได้ไม่เหมือนกัน เนาะ รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากอะไร เพราะฉะนั้นมนุษย์ต่างดาว อะไรก็ตามแต่เป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น แต่ไอ้สิ่งสมมุติเหล่านั้นต่างกันตรงไหน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีภูมิปัญญาชั้นสูง แปลว่าคุณแค่ลืมตัวตนว่าคุณเป็นเจ้า Prime Radiant น้อยกว่า เผ่าอื่นเท่านั้นเอง นึกออกปะ คุณค่าเท่ากันทุกอย่างเท่ากัน เพราะถูกสร้างมาจากที่เดียวกัน แต่ การที่คุณมีภูมิปัญญาขั้นสูง มีนู่นนี่นั่นแบบเทคโนโลยีขั้นสูง เป็นเพราะว่าคุณเลือกนะ ที่จะลืมตัวตนว่าคุณเป็นพลังงานบริสุทธิ์อย่าง Prime Radiant น้อยกว่าสิ่งอื่นเท่านั้นเอง อย่างมนุษย์โลกเราเนี่ย คือเลือกที่จะลืมแบบลืมไปเลยอะ ลืมแบบเฮ้ย คือไม่เอาเลยอะอะไรเงี้ย เพื่ออะไร มันมีเหตุผลของมัน เพราะว่าที่นี่คือที่ที่จะทำให้ being ทั้งหลายแหล่ในจักรวาลเห็นว่า แม้ว่าเจ้าแสงสว่างความเรเดียนที่ไร้เงื่อนไข และบริสุทธิ์ขนาดนั้น จมอยู่ในการหลงลืมตัวเอง จมอยู่ในความมืด จมอยู่ในความจำกัดและการแบ่งแยกขนาดนี้ มันก็ยังสามารถแปลเปลี่ยนจากสิ่งที่มันจำกัดไปเป็นอิสรภาพได้ แปลเปลี่ยนจากสิ่งที่มันโหดร้ายทารุณและมืดมนไปเป็นแสงสว่างความรักและความสวยงามได้ นี่แหละ คือที่ที่โลกให้กับเรา และในเมื่อเราทุกคนที่อยู่ในโลกและฟังผมอยู่นะตอนนี้ เลือกลงมาบนโลกแล้ว นั่นแปลว่าดวงวิญญาณของคุณมั่นใจอย่างแท้จริงว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ ดวงวิญญาณคุณเชื่อมั่นแบบนั้น ไม่งั้นเขาจะไม่ลงมาเล่นที่โลก เพราะเขารู้ว่าเราเป็น being เขารู้ว่าดวงวิญญาณดวงนี้เป็นดวงวิญญาณที่แข็งแกร่งและกล้าหาญมากพอจะลงมาเล่นในที่แบบนี้ เนาะเพราะฉะนั้น ค่อยๆแปลเปลี่ยนความจำกัดของตัวเองได้แล้ว กลับไปจดจำตัวเองที่แท้จริงได้แล้ว ไปด้วยกันผมก็ไปด้วย ผมก็ยังจำตัวเอง รู้แหละว่าเราเป็นใคร แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังมี อะไรให้เดินทางต่อ พอเก็ตใช่ปะ เพราะฉะนั้นนี่แหละ คือสาเหตุที่คุณลงมาเกิดบนโลก มีแค่นั้นเลยแล้วผมบอกไว้ให้ก็คืออะไรก็ตามที่มัน บอกคุณที่มันพูดกับคุณที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันแสดงว่าคุณตัวเล็กคุณไร้อำนาจคุณมันกระจอกคุณมันไร้ค่า คุณทำไม่ได้หรอกไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้คุณดูสิเจ้า Prime Radiant มันทำอะไรได้บ้างมันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นด้วย แล้วคุณก็มาจากบันทำไมคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้คุณทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จำกัดคุณไว้ เป็นเพียงคำโกหกทั้งสิ้น ทำไม่ได้หรอก อย่าทำเลยเดี๋ยวจะเจอสิ่งที่แย่กว่าทำไปเดี๋ยวเจ๊งกลัวตายนะ คำโกหกทั้งสิ้น เพราะคุณรู้ขนาดนี้แล้วคุณก็ต้องรู้แล้วว่าความตายไม่ใช่จุดจบเลย ชีวิตนี้เป็นเพียงเหมือนแค่หลับตาเป็นเพียงแค่ชั่วพริบตาของจิตวิญญาณเท่านั้น เนาะ วันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วแล้วก็ ปัญหาส่วนใหญ่ ของมนุษย์ทุกคน คือเรื่องของคุณค่าในตนเอง แค่นั้นเลย จงเอาคุณค่าของตนเองผูกไว้ที่การดำรงอยู่และการที่คุณเป็นเจ้า Prime Radiant ไม่ใช่ผูกไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกกายภาพ เช่น ฉันเรียนเก่ง ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนที่มีผู้คนรักมากมาย ฉันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น คุณเป็นสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาคุณค่าของคุณไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านั้น คุณจะยังไม่เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของตนเอง และวันหนึ่งคุณจะต้องโดนมันตบลงมาแน่นอน โอเค ก็เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแบบ meditation อะไรเงี้ย เป็นนำคลิปเสียงนำสมาธิเกี่ยวกับการให้รู้จักคุณค่าในตนเอง โดยที่ผูกไว้กับเพียงแค่การที่เราดำรงอยู่ การมีชีวิตอยู่หรืออะไรก็ตาม เพราะมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุด เนาะ ไม่ต้องเอาไปผูกไว้กับความเก่งกาจความฉลาดอะไรเลย ผูกไว้กับการดำรงอยู่ และเมื่อคุณทำเช่นนั้นได้ ภาพสะท้อนในโลกของคุณจะสวยงามยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีก เนาะ โอเค วันนี้น่าจะครบถ้วนไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ สุขสันต์วันหยุด ถ้าใครได้ดูในวันหยุด โอเค ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ